สวัสดีครับ วันนี้ในข้อกฎหมายมีกรณีที่น่าสนใจก็คือความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ซึ่งปัจจุบันนี้ในความผิดฐานยักยอกทรัพย์ มีการกระทำความผิดมากขึ้นและมีประเด็นน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักในความผิดฐานยักยอกทรัพย์กันนะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยห้าสิบสอง ผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่น หรือซึ่งผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย แล้วเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือของบุคคลที่สามโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าความผิดฐานยักยอกทรัพย์นี้สาระสำคัญ อยู่ที่การครอบครองทรัพย์ของผู้อื่น แล้วเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตน การครอบครองทรัพย์เนี่ยจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า มีการครอบครองกรณีใดบ้าง เช่น กรณีทรัพย์ที่เป็นของวัด ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เป็นของวัดน่ะเจ้าอาวาสเป็นผู้ครอบครอง หากเจ้าอาวาสนำไม่ว่าจะเป็นเงิน หรือวัตถุสิ่งของของวัดไปเป็นประโยชน์ส่วนตน หรือของบุคคลที่สามโดยทุจริตจะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ส่วนกรณีเช่า เช่น กรณีเช่าบ้าน ผู้ให้เช่ายังเป็นเจ้าของทรัพย์ ผู้เช่าเป็นเพียงผู้ครอบครอง หากผู้เช่านำทรัพย์สินภายในบ้าน ไปเป็นของตนหรือไปจำหน่าย ก็จะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ ส่วนกรณีที่น่าสนใจที่มีปัญหาเพิ่มขึ้นในปัจจุบันก็คือกรณีเช่าซื้อ ผู้เช่าซื้อส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่าผู้เช่าซื้อเป็นเจ้าของทรัพย์ครับ ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับ การเช่าซื้อทรัพย์ ผู้ให้เช่าซื้อเป็นเจ้าของทรัพย์ ส่วนผู้เช่าซื้อเป็นเพียงคู่สัญญา มีเพียงแค่สิทธิครอบครอง เพราะฉะนั้นระหว่างการทำสัญญาเช่าซื้ออยู่เนี่ย ผู้เช่าซื้อไม่สามารถนำทรัพย์สินไปจำหน่ายนะครับ ให้แก่บุคคลอื่น เช่นกรณีที่เป็นปัญหาในปัจจุบันจำนวนมากก็คือการเช่าซื้อรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ ระหว่างที่ผ่อนชำระเป็นงวดๆระหว่างสัญญาเช่าซื้อยังเดินอยู่นี้ ผู้เช่าซื้อได้นำรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ไปจำหน่ายให้แก่บุคคลอื่น กรณีเนี้ยถือว่าผู้เช่าซื้อเนี่ยเป็นผู้ครอบครอง เมื่อจำหน่ายรถยนต์หรือแยกชิ้นส่วนรถยนต์ไปขายแก่บุคคลอื่น การกระทำของผู้เช่าซื้อเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์ครับ ข้อควรระวังควรจำไว้นะครับ ผู้เช่าซื้อไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ จะนำรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ไปจำหน่าย ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ให้เช่าซื้อก่อน หากฝ่าฝืนทำมีความผิด หากท่านมีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมทางข้อกฎหมาย หรือต้องการได้รับคำปรึกษาทางข้อกฎหมาย ท่านสามารถโทรติดต่อมาที่สายด่วนของสำนักงานอัยการสูงสุดได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ครับ สวัสดีครับ